เมืองชาลอตมาเล่น ริมแม่น้ำโขง จังหวัดบึงกาฬโอ้แม่เมืองวิวงามงามแม่ ฮะ ฝน มันฟ้าครึมๆฝนบ่คันตก เดี๋ยวไปเมืองวิวก่อน ไปเมืองวิวไอ้น้ำโขงอยู่พุ่นน่ะ ชาลอตมาเมืองน้ำโขงพี่เร็ว
ถ้าเราจะไปเล่น บ๊ายบายค่ะจะไปเล่น
เอาไปเล่นอะไร แดดแล้วค่ะบาดที่นี่แดดแล้ว นี่แหละฟังพุ่นก็เป็นฟังลาวเนี่ยน้ำโขง เพิ่นกำลังสร้างพระนาคปกอยู่พูน อยู่ตรงนี้นี่อยู่ตรงนี้โอ้ยบ่แม่นนี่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  เห็นว่าเพิ่นกำลังสร้างอยู่ นี่ ชาลอตกับไอ้ไอ้คินไปเล่น เขาเจ้ามีสนามเด็กเล่นให้อยู่ตรงนี้พร้อม เป็นตามาย่างเนาะ มาย่างเล่นริมโขงย่างออกกำลังกาย